ในอดีตกาลอันแสนไกล ก่อนพระพุทธเจ้าของเราจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก เป็นยุคที่ไร้พระศาสนา แต่ยังมีพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยตนเอง บำเพ็ญอยู่ในป่าเขาโดยมิสั่งสอนผู้ใด วันหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ต้องการดินเหนียวเพื่ออุดรูกุฏิที่พัง ท่านถือบาตรเก่าๆ เดินตามทางดินแตกระแหง พบหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง นางกำลังนั่งขยำดินเหนียวฉาบฝาเรือน เหงื่อไหลทั่วกาย พระองค์ตรัสขึ้นอย่างสงบ ขอเถิดแม่หญิง จงให้ดินสักก้อน เพื่อปิดรอยรั่วแห่งกุฏิเรา หญิงนั้นชะงัก มองขึ้นด้วยความรำคาญ ข้าเหนื่อยแทบขาดใจจะมาขอดินที่ข้าปั้นไว้ดีแล้วมันหรือ นางค้อนขวัก เชิดหน้า ปากบ่นพึมพำ พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงนิ่ง ยืนถือบาตรรออย่างสงบ นางจึงปั้นดินขึ้นมา แล้วโยนใส่บาตรแรงๆด้วยใจโกรธ พระองค์รับไว้ด้วยเมตตามิได้ถือโทษ แล้วก็จึงเดินจากไปเงียบๆ ก้อนดินนั้นเปื้อนโทสะ แต่พระองค์มองเห็นเมล็ดบุญเล็กๆในใจนาง เพราะแม้จะให้ด้วยโกรธ แต่นางก็ยังให้ ครั้นสิ้นชีวิตจากชาตินั้น นางกลับมาเกิดใหม่ในตระกูลยากจน ร่างกายอัปลักษณ์ที่คนห้าประการ มือ เท้า ปาก ตา และจมูกบิดเบี้ยว ผู้คนเรียกนางว่า ปัญจปาปา แปลว่า หญิงผู้มีบาปห้า แต่ผิวกายนางกลับนุ่มละมุน เย็นดั่งแพร่ไหม ใครได้สัมผัสแม้เพียงปลายนิ้ว จะหลงไหลไม่อาจตัดใจ วันหนึ่ง พระเจ้าพกกะเสด็จประพาสราตรี บังเอิญนางสะดุดล้มชนพระองค์ พระราชาทรงสัมผัสเพียงครู่เดียว แต่กลับรู้สึกอบอุ่นราวต้องแสงทิพย์ จึงตามหานางแล้วตั้งให้นางเป็นอัครมเหสี ทว่าความอิจฉาของเหล่าข้าราชสำนักทำให้มีคนใส่ร้ายนางว่าเป็นยักษ์ปลอมตัว พระราชาจึงสั่งให้นำเรือลอยนางไปกลางแม่น้ำ นางล่องลอยตามสายน้ำจนเรือไปถึงอีกเมืองหนึ่ง พระเจ้าทีปาวาริกะเสด็จประพาส เมื่อได้ยินเสียงร้องจึงให้ช่วยขึ้นมา เพียงเมื่อมือสัมผัสกัน พระองค์ก็หลงไหลในทันที ตั้งให้นางเป็นอัครมเหสีอีกเมือง ข่าวลือแพร่ถึงพระเจ้าพกกะ พระองค์จึงยกทัพมาชิงคืน แต่สุดท้ายทั้งสองพระราชายอมแบ่งเวลาอยู่กับนางเท่าๆกัน นางปัญจปาปามองจันทร์กลางแม่น้ำพลางร่ำไห้ ว่าเพียงข้าโกรธในวันที่ให้ จึงต้องชดใช้ด้วยรูปลักษณ์นี้ แต่เพราะยังมีเมล็ดบุญอยู่ในใจ บุญนั้นจึงพาให้ข้าได้ทั้งรักและความเจ็บ ดังนั้นเมื่อจะให้สิ่งใดแก่ใคร จงให้ด้วยใจผ่องใส เพราะบุญที่ปนโทสะย่อมให้ผลทั้งสุขและทุกข์ จิตที่ให้ด้วยรักงดงามกว่าทรัพย์พันหาบ ส่วนจิตที่ให้ด้วยโกรธ แม้เพียงเมล็ดเดียวก็หนักหนาดั่งภูเขา นี่คือเรื่องของนางปัญจปาปา ผู้หญิงห้าบาป นิทานชาดกที่เตือนใจว่า แม้เพียงก้อนดินก็สามารถพลิกกรรมได้ทั้งชีวิต